ผู้ใดได้ผัวฝรั่งก็ต้องมาเรียนหนังสือเด้อค่ะ มาเรียนภาษาบ้านเมืองเขาก่อน เพื่อจะเป็นใบเบิกทางให้เราไปหางานทำนะคะ มาเด้อจ้า ชีวิตเมืองนอกก็ดี ดี ดีกว่าเมืองไทยเฮาหลาย ผู้ใดอยากมาเป็นสาวก มาเด้อจ้า เป็นจั่งใดจ้า ชีวิตเมืองนอก เฒ่าแล้วก็มาโรงเรียนเด้อจ้า หิมะตกก็มา มาโรงเรียนช่วงหิมะตกเด้อค่ะ Winter คือหน้าหนาว ไปส่งลูกก่อนเด้อค่ะ ช่วงหิมะตก ส่งลูกมาโรงเรียนอนุบาลหมีน้อยก่อน มาโรงเรียนช่วงฤดูหนาวเด้อจ้า ผู้สาวเฒ่าก็สิมาโรงเรียน หิมะหนาวก็ต้องมาเด้อจ้า หนาว -17 เด้อมื้อนี้ มาฮอดโรงเรียนแล้วเด้อจ้า ให้เบิ่งบรรยากาศโรงเรียนเด้อค่ะ ฮอดโรงเรียนแล้ว โรงเรียนชื่อว่าโรเซนฮอฟ เก้าอี้พักนั่งกินข้าว อันนี้โรงเรียนโรเซนฮอฟ โรงเรียนแม่ Victoria มาเรียนเด้อจ้า เข้าไปดูข้างในกันนะคะ ฮอดทางเข้าแล้ว บริเวณทางเดินเด้อค่ะ โรงเรียนแม่ Victoria เรียนชั้น 3 เด้อจ้า Good morning <laughs> มาฮอดก่อนหมู่เด้อจ้า สอนหนังสือ มาเรียนหนังสือเขาก็สิเรียนพื้นฐานทั่วไปเด้อค่ะ ว่าเรียนจั่งใดเนาะ ตามไปดูกันนะคะ เดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศภายในห้องเรียนเด้อค่ะ บรรยากาศในห้องเรียนก็สิมีหลายแบบเด้อจ้า มีชั้นวางของ มีหนังสือ เรียนง่ายๆเด้อจ้า เรียนจากรูปภาพ
ค่ะ ครูก็จะสอนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของเฮาเด้อค่ะ คำศัพท์ต่างๆ ที่เฮาควรรู้ในการดำรงชีวิตในประเทศนอร์เวย์เด้อค่ะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเว้ากับผัวรู้เรื่อง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเว้ากับคนอื่นรู้เรื่อง เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิเฮ็ดงานได้ ประเทศนี้เขาต้องใช้ภาษานอร์เวย์ค่ะ
Ole. Ole elsker kona si, sin egen kone. Hvis vi sier han elsker kona hans, hvis dette er Ole, da. Ola elsker, han elsker kona hans. Da kan det for eksempel være
เสร็จแล้วคุณครูก็สิสอนให้เฮาหัดเว้ากับเพื่อนในร่วมห้องเด้อค่ะ จะได้เว้าภาษาได้คล่องและฝึกกันพูด ถามไถ่กันว่าเฮ็ดจั่งใดน้อในแต่ละมื้อ ม่วนม่วนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้า มาเรียน
ตอนนี้ก็พักเบรกเด้อจ้า ไปดูผู้สาวนอร์เวย์เขาเรียนกันจั่งใดเด้อจ้า ผู้ใดอยากได้ผัวฝรั่ง อยากมาใช้ชีวิตสาวนอร์เวย์ตามมาดูนะคะ
ช่วงที่พักเบรกแล้วก็สิห่อข้าว ห่อน้ำ บางคนก็ห่อกาแฟ บางคนก็ห่อขนม แม่ Victoria ห่อขนมเค้กมากินเด้อจ้า ลางมื้อก็สิห่อปลาแดกกับข้าวเหนียวมาจ้ำ เขาสิใช้เวลาในการพักเบรกประมาณ 20 นาทีเด้อจ้า เอากินคำใหญ่ๆ โลดเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
Av og til nå, de siste gangene, så har vi fått en del elever som snakker helt flytende norsk, som bare har meldt
หลังจากพักเบรก 20 นาทีแล้วก็สิต่อด้วยห้องเรียนคอมพิวเตอร์เด้อจ้า ห้องเรียนคอมพิวเตอร์นี่สิฝึกในเรื่องของการฟังเด้อค่ะ ฟังว่าสำเนียงภาษานอร์เวย์เขาออกเสียงสำเนียงยังไงนะคะ อุปกรณ์การเรียนการสอนเขาดีดี ห้องคอมพิวเตอร์เขาเนี่ย เรียนฟรี
บนห้องเรียนนะคะ วิวดีดี วิวดีงาม หิมะตกด้วยจ้า แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นพร้อม แม่ Victoria มาโรงเรียนเด้อค่ะ เฒ่าแล้วก็มาโรงเรียน
ค่ะ นักเรียนโขงก็เลิกเรียนแล้วเด้อจ้า บัดทีนี้สิพากันมาแวะเบิ่งเป็ดเด้อค่ะ เป็ด สวยงามอีหลีเด้อจ้า หาจับเป็ดไปลาบเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เป็ดหลายค่ะ ในธารน้ำแข็ง น้ำแข็งในแม่น้ำนะจ้า แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง มาพี่ลูก โอ้ สวยงามจริงๆ
สวยอีหลีจ้า ธรรมชาติ